สวัสดีค่ะ แม่เนียมมาแล้วค่ะ วันนี้จะพาทำแกงไก่ใส่ใบชะพู ใส่ใบชะพูนะคะ ใช้ไก่หนึ่งขีดค่ะ แล้วก็พริกแกงเผ็ดนะคะสองช้อนโต๊ะค่ะ มีใบชะพูหรือผักอีเลิศบ้านเรานี่แหละค่ะ แล้วก็โหระพาใบมะกรูดฉีกแล้วก็ลูกโดดหน่อยนึงนะคะ ใช้กะทิกล่องค่ะ ใช้กะทิกล่องกล่องเล็กนะคะ กล่องเล็กยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะ มาทำกันเลย กระทะตั้งกระทะให้ร้อน กะทิลงค่ะ เอาลงหมดเลยค่ะ เอาลงหมดเลย อันนี้เราก็เตรียมไว้นะคะ ตัดกล่องกะทิเลยค่ะ เพื่อจะตวงน้ำนะคะ เพื่อจะตวงน้ำ เอาขนาดหนึ่งกล่องกะทิค่ะ ตวงน้ำไว้เลย นี่หนึ่งกล่องอย่างนี้นะคะ นี่สไตล์แม่เนียมนะคะ พริกแกง นี่ค่ะ เอาพริกแกงลงค่ะ พริกแกงใช้สองช้อนโต๊ะค่ะ พริกแกงเผ็ด ผัดพริกแกงเผ็ดกับกะทิเลยค่ะ ให้พริกแกงกับกะทิเนี่ยมีกลิ่นหอมโชยขึ้นมานะคะ นี่สไตล์แม่เนียมนะคะ เอาให้หมดเสียดาย พอได้ระดับนี้แล้ว ไก่ลงค่ะ ใช้ไก่ขีดเดียวค่ะ คั่วใส่กับพริกแกงในน้ำกะทินี้นะคะ ให้สุกค่ะ ช่วงนี้เปิดไฟแรงค่ะ เอาใบมะกรูดฉีกลงหน่อย สักครึ่งหนึ่ง นี่นะคะ ให้มันมีกลิ่นหอม ทำง่ายๆนะคะ ทำง่ายๆ สวัสดีทุกๆท่านนะคะ ผู้ที่อยู่ฝั่งยุโรปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ นี่ค่ะ ทีนี้เราก็ปรุงรสนะคะ เราดูว่าไก่เรา เอ่อ สุกแล้วเนี่ย เราก็ปรุงรสเลยค่ะ ปรุงรสเลย น้ำปลา เราใช้น้ำปลานะคะ ใส่ไปหนึ่งช้อนโต๊ะก่อนค่ะ กันเค็ม ให้อ่อนเค็มไว้ก่อนนะคะ เค็มแล้วปรุงยาก น้ำตาลทรายค่ะ หนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ คลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ ชิมนะคะ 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 จ้า ทีนี้น้ำมันน้อย เติมเข้าไปที่เราตวงไว้ค่ะ นี่ มันก็จะ พอดีค่ะ พอดี การใช้กะทิกล่องเราคำนวณได้มาตรฐานเลยนะคะ หนึ่งต่อหนึ่งเลย เปิดไฟแรงค่ะ ให้น้ำเดือด ให้น้ำแกงเราเดือด ชิมอีกที ของแม่เนียมพอดีนะคะ ถ้า ของเพื่อนๆสมาชิก คนไหน กินหวานมากกว่านี้เติมน้ำตาล กินเค็ม ปรุงค่ะ ใส่ น้ำปลาเข้าไปนะคะ น้ำปลาไม่มีใช้เกลือแกงก็ได้ค่ะ ชิมเอาตามรสชาติที่เราชอบนะคะ แกงนี้ไม่ยากค่ะ เอาลูกโดดลงไปค่ะ ลูกโดดใบมะกรูดฉีกลงไป ให้มันเดือด ให้มันเดือดจัดๆครั้งหนึ่งนะคะ ให้มันเดือดจัดๆ ก็เอาผักลงเลยค่ะ ผักลงเลย ใบโหระพา ใบชะพูลงเลยค่ะ ชอบน้อยใส่น้อย ชอบมากใส่มากนะคะ แล้วก็คนค่ะ หอมขึ้นมาเลยล่ะค่ะ แกงไก่ใส่ใบชะพูนะคะ เรียบร้อยค่ะ ข้อสำคัญให้เราปรุงรสชาติให้ถูกใจเรานะคะ ปิดไฟค่ะ เสิร์ฟค่ะ เสิร์ฟนะคะ วันนี้แกงไก่ค่ะ ง่ายๆสบายๆ สไตล์แม่เนียมนะคะ ตามด้วยลูกโดด กินกับข้าวสวยร้อนๆ อร่อยเหาะ เราทำถ้วยเดียวนะคะ เครื่องปรุงไม่เยอะทำง่าย ได้แล้วค่ะ ได้แล้ว ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่องแม่เนียมด้วยดีเสมอมาค่ะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ